มั่งพี่น้องหลายคักหลายแน่นะครับผม ผักฟันสิงโตนะครับมาเมื่อนี้ จนว่าได้ค้านเอานะครับผม มื่อนี้บ่าวขุนมาป่าใหม่นะครับ เป็นป่าหรือว่าเป็นทุ่งหญ้า ใกล้ๆเมืองท่องเที่ยวของ Italy นะครับอยู่ทางภาคเหนือนะพี่น้อง ซึ่งแต่ละปีก็จะมีคนมาเที่ยว หลายแสนคนนะครับเพราะว่าที่ช่วงหน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาวนะครับผม นี่ครับโอ้หลายคักหลายแน่พี่น้องมานี่ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมมาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานลูกอีสานพัดถิ่นอีกเช่นเคยนะครับวันนี้บ่าวขุนพามาที่เมืองอาเชียโกนะครับซึ่งเป็นเมืองน้อยๆอยู่ทางภาคเหนือของ Italy นะครับพี่น้องแต่ก็บ่ได้พามาเที่ยวนะครับวันนี้พามาเก็บผักฟันสิงโตนะครับมาเบิ่งว่าป่านี่มันตีงามตีหัวใหญ่ขนาดไหนนะครับพี่น้องเดี๋ยวตามบ่าวขุนไปชมกันเลยครับ ก่อนที่พาไปเก็บนะครับผมเดี๋ยวบ่าวขุนก็จะให้เมืองบรรยากาศเมืองอาเชียโกนะครับซึ่งเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งนะครับพี่น้องทางตอนเหนือของ Italy นะครับ แต่เมื่อนี้ฟ้ากะติทรงครึมๆแน่เดี๋ยวฝนก็จะตกลงมานะครับพี่น้อง แต่บ่าวขุนก็มาแต่ช่วงเช้านะครับเพราะว่า มีลูกค้าสั่งผักมาหลายนะครับถ้ามาช่วงบ่ายก็อาจจะบ่ทันนะครับผมเพราะว่าพยากรณ์ว่าฝนจะตกนะครับ นี่ครับพี่น้องฟ้าก็เริ่ม ก่อตัวเป็นก้อนเมฆดำมาแล้วนะครับผม บรรยากาศก็ถ้ามีแดดที่สวยงามนะพี่น้องทางนี้ นี่ครับพี่น้อง ผักฟันสิงโตหรือว่า Dandelion นะครับซึ่งป่านี้บ่าวขุนมาเป็นครั้งแรกนะครับ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วบ่าวขุนก็ไปอีกทีนึงนะครับผม มีแต่กอใหญ่ๆเป็นบานนะพี่น้องมองดู นี่ครับผม เป็นกอเป็นกออยู่นะครับ มาฟังนี่ ก็บ่ต้องย่างหาหญ้านะครับผมข้าน ข้านเก็บเอาข้านตัดเอานะครับ ซึ่งบ่าวขุนก็เก็บในรถแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่ามันหลายขนาดไหนนะครับผม ในช่วงสุดท้ายนี่ก็จะพามาเฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องที่ยังบ่เคยเบิ่งนะครับได้เบิ่งว่าผักฟันสิงโตนี่มันมีลักษณะแบบใดนะครับ นี่ครับผม อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มตัดกันเลยครับพี่น้อง การตัดหลายคนก็จะยังบ่รู้นะครับ ว่าตัดแบบไหนนะพี่น้อง การตัดเขาก็จะเอามีด เสียบลงไปตรงหากมันนะครับ แล้วก็หมุนนะครับผม แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ อันนี้ยังตัดไปทันได้นะครับพี่น้องแล้ว นี่ครับผม เป็นกอเป็นกอนะครับ เขาก็จะดึง อันพวกดินพวกหญ้าออกนะพี่น้องถ้ามันติดมานะครับ เพราะว่ากลับบ้านบางคนก็ต้องไปทำความสะอาดอีกรอบนะครับผม ก็ตัดออกประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับ เมื่อนี้ก็มีลมนะครับพี่น้องถ้าเสียงลมแทรกก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวฝนก็สิมานะครับผม ลมฝนนะครับไม่ใช่ลมหนาว นี่ครับผมช่วงนี้ก็ฤดูใบไม้ผลินะครับแล้วก็เริ่มร้อน ขึ้นหลายนะครับช่วงเช้าก็จะเย็นแน่จักหน่อยนะครับผม การตัดเขาก็จะเสียบจุบเสียบจุบนะพี่น้องเพื่อ บ่เป็นการเสียเวลานะครับถ้ามันหลายเขาจะตัดประมาณนี้นะครับ ตัดแล้วก็จะมากองมากองไว้นะครับผม นี่ครับ กองประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เลือกหญ้าออกก็ใส่ถุงนะครับ หลายคนก็ที่ยังไม่รู้นะพี่น้องว่าผักฟันสิงโตหรือว่า Dandelion นี้ มีสรรพคุณทางยาพร้อมนะครับ ซึ่งก็ เป็นยาระบายอ่อนๆนะพี่น้อง รักษาท้องผูกแล้วก็ รักษาโรคตับโรคไตโอ้อีกมากมายนะครับเดี๋ยวบ่าวคุณก็จะเขียนไว้ใต้คลิปนะพี่น้อง ให้พี่น้องไปอ่านมาว่ามันมีหลากหลายขนาดไหนสรรพคุณทางยานะครับผมแล้วก็ผัก ไอ้ฟันสิงโตนี่ก็เป็นอาหารก็ได้นะพี่น้องบัวที่มาลวกมาแกงมาต้มหรือว่ามาผัดนะครับผม ทางเมืองนอกมันก็จะมาแกงแทนขี้เหล็กนะครับ ทางฝรั่งมันก็จะไปผัดนะครับผม ป่านี่ก็มีแต่กองามๆใหญ่ๆนะพี่น้อง อีกประมาณ บ่เกินอาทิตย์ก็สิใหญ่นะครับเราก็บ่สามารถเอาได้นะครับ เราก็จะต้องไปเปลี่ยนป่าไปป่าอื่นหรือว่าทุ่งหญ้าอื่นนะครับผม อันนี้ก็จะเริ่ม บานนะครับเดี๋ยวก็จะมีดอกขึ้นมา เราก็จะแก่แป๊บเดียวนะครับถ้าแดดมาก็แก่แล้วครับ มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณนาเอเซียโรบี้นะครับที่ช่วยดูแลน้องเวทนี่นะครับ เพราะว่าถ้าเอาน้องเวทนี่มาก็ย่าน น้องบ่สบายนะเพราะว่ามื้อนี้อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แล้วก็ลมแรงนะครับมื้อนี้ ต้องขอบคุณ หลายๆนะครับที่ช่วยดูแลให้นะครับผม แม่บ้านเอิ้นแล้วพี่น้อง บ่าวคุณก็มาตั้งแต่สิบโมงนะครับผม ตอนนี้ก็ บ่ายสี่โมงนะครับใช้เวลาโดนพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวสิพาไปฟังว่าในรถมันหลายขนาดใดนะครับ บางคนก็ที่ ว่าเป็นอย่างเขาเอาไปหลายแท้นะครับผม เพราะว่า ลูกค้าก็สร้างหลายเลยครับแล้วก็ ถ้าบ่หาไปเมื่อนี้ก็ มันหาบ่ทันนะครับผมเพราะว่าแม่บ้านเพิ่นมาหาผู้เดียวช่วงวันธรรมดานะครับ บ่าวขุนก็ ไปเฮ็ดงานนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันว่า ในรถมันหลายขนาดไหนนะครับพี่น้อง ก็ผ่านไปอีกเมื่อนะพี่น้องสำหรับการเก็บผักฟันสิงโตนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรนะผมถามว่ามันคุ้มกับการ หาบ่ก็บ่คุ้มนะครับเพราะว่าเขาใช้เวลาหลายแต่ก็ ยังดีกว่าเขาบ่เฮ็ดอีหยังนะครับผมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ แม่บ้านก็ได้สองถุงนะครับผม อันนี้สองถุงรอบที่เท่าใดก็บ่รู้นะครับ เดี๋ยวตามไปดูในรถว่าได้เยอะขนาดไหนนะครับ นี่ครับพี่น้อง สองถุงน้อยๆ จนล้น สองถุงจนล้น เดี๋ยวพาไปลุ้นกันนะครับว่า บ่าวคุณที่ได้จักถุงนะครับในรถ ฝนก็ตกมาพอดีครับโอ้ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ เก็บเสร็จฝนก็ตกพอดี นี่ครับพี่น้องหนึ่ง สองสาม สี่ถุงนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ห้าถุงนะครับ หกถุง หกถุงแล้วก็อีกเจ็ดถุงแม่บ้าน กำลังหิวมานะครับ อันนี้ก็จะเพิ่งด่ากันนะพี่น้องเพราะว่า เราเอาไปขายนะครับ มื้ออื่นกับแม่บ้านของที่หา บ่ทันลูกค้านะครับมันก็เลยหากักตุนไว้นะครับผม นี่ก็เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งของคนไทยไกลบ้านนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ <laughs> จะด่ากันนะครับสวัสดีครับ